ใช่ครับ
อี พี สองนะคะทุกคน
คือ คุณผู้ชมที่รับชมทางทีวีนะครับ
เฮ้ยเหมือนเรามีสีฟ้าอยู่ถ้าสีฟ้ามันจะสวยมากเลย
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวขอ ตัดเข้าโฆษณาแป๊บเดียว แต่ว่าทางเพจข่าว Workpoint ยี่สิบสาม เนี่ยยังคงมีภาพบรรยากาศสดอยู่
ไป
ตอนนี้เนี่ยนะฮะติดตามอยู่ตลอดเลยนะครับ
เอาไป
สีฟ้าไหมคะ
นะเดี๋ยวครู่เดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อนะครับกรณีคุณแตงโมครับ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พยายาม ไปหาซ้าย
มันจะสวยมันจะเหมือนใน
อุ้ยแม่ทำไมสีฟ้ามาแบบกระดาษเป็นแบบนี้
สวยใช่ไหม
โอ้ย
โดนโดนโดนเฮ้ยคืออะไรวะ
สวยจริงนะคะทุกคนเนี่ย
สี่เหลี่ยมที่ฟัน
เดี๋ยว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 ให้ดูกระดาษเลย
โอสแควร์ คุกกี้สี่เหลี่ยม
มันเป็นแบบลายลายเงาเงาสีฟ้าแล้วก็เต็มไปด้วยสีขาว
จริงๆเราทำแบบนี้ก็ได้
อร่อย
กลางวัน
จะเหลี่ยมไหนก็ได้ฟัน
กลางคืน
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามากดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิล
เนี่ยมันก็จะเหมือนในนี้เห็นไหม เหมือนไหม
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เหมือน
เฮ้ยระวังระวังระวัง
โอเค
แล้วก็
ผมขาวง่ายๆไม่
อันนี้นะคะแล้วก็จะตัดแบ่งขึ้นนะแม่
โอเคเหอะ
ทำไมแล้วลดตลอดอยู่แล้ว ทุกฟันแล้ว
แม่หนูตัดออกนะไอ้เนี้ย
วิคส์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสแอลเรียน
มันไม่สวยอ่ะแม่
ไม่จริง
เวลาถ่าย
ลดระคายจมูก
ไม่จริง
รูปมันดูไม่สวย
และลดอาการเนื่องจากหวัดวิคส์วาโปรับยา
ใช่ไหม
เอาอันนี้เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะมาแล้ว
ทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
กูถูกของถ่ายมา
ใหม่เจเล่และเนสที
อืมตัดแค่นั้นพอเพราะว่าที่เหลือเรายังได้ใช้เราแม่จะมาใช้ทำอันนี้อยู่
การรวมตัวของคู่ซี้ความอร่อย ต้องลอง
ทำร้ายซ้ำๆจนคล้ำฝังลึก เหมือนใต้วงแขนเลย ต้องนีเวียเอ็กซ์ตร้าไบรท์ superfood ที่มีไมโครบีซีอนุภาคเล็ก
แม่มันไม่เข้ากันอีกแล้วว่ะแม่ดูดิ
ซึมลึก
อะไร
ช่วยฟื้นบำรุงวงแขนคล้ำให้ดู bright ไม่มีคราบ
หนูอย่าเพิ่งเล่นกระดาษกระดาษอันเนี้ยมันมีแค่แผ่นเดียว
ใหม่จากนีเวีย
จริงเหรอ
อืม
เรื่องดีปล่อยไหลเทใจ
เดี๋ยวแม่จะวาดอันนี้แล้วก็ให้หนูระบายแป๊บนึงนะ
อร่อย เค เอฟซีชุดทุกอังคาร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ
จะออกมาสวยหรือเปล่านะอันนี้คือกระดาษแข็งใช่ไหมแม่
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
อาจารย์บอกว่าถ้าตั้งใจทำอ่ะจะได้คะแนนเยอะมากๆ
แม่ทำไมไม่ให้หนูทำเอง
เดี๋ยวมันจะเบี้ยวเดี๋ยวแม่จะให้หนูติดพวกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์
ได้ เราจะมาช่วยกันทำเองนะคะ
กลับมาติดตามชมข่าววันเสาร์กันต่อนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ อย่าลืมกด
ไม่น่าไม่ตาย
ที่
แชร์
แน่นอน
หน้า
ด้วยนะ
ศาลเมืองนนทบุรี
สวย
มีรถตู้ของหน่วยกู้ชีพร่วมกตัญญูจอดอยู่
แม่โคตรไม่ค่อยส่ง
รถตู้คันนี้คุณผู้ชมฮะ
พ่อไปไหนอะแม่
ภายในเนี่ยมีร่างของคุณแตงโมอยู่นะครับ
สวย
และ
ไม่รู้ ไม่ได้สนใจ
เดี๋ยวเราจะไปที่คุณเจี๊ยบพรทิพย์ฮะ เชิญเลยฮะ
โอ๊ยฟันเหลือง พี่เจ้าฟันเหลือง ฟันเหลืองทั้งคู่
ค่ะคุณบรรจงคะสำหรับบรรยากาศณตอนนี้เดี๋ยวทางด้ การพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลของคุณแตงโมเป็นที่เรียบร้อยไปอย่างที่รายงานเพื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่ามีการพิมพ์ลายนิ้วมือมีการให้ทางครอบครัวขึ้นไปยืนยันแล้วนะคะ ว่าเป็นคุณแตงโมจริงนะคะนี่เรื่องเสื้อผ้าแล้วก็รอยสักตอนนี้พอดีว่ามีกลุ่มคนนะคะ ซึ่งมาให้สัมภาษณ์นะตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็เลยไปคุยแทน ไปคุยแทน ไม่รู้ว่าคุยแล้วก็คุยกันนะพอคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนกับว่าพิมพ์มาบอกว่า
เอาอะไรฮะดิเอาอะไรฮะดิ
มึงไปรอไปเจอที่บ้านเลย
อืม
ตาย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 
บอกให้พวกเราเนี่ยไปไปรอที่บ้าน
ก็คือที่พี่แอนนาพูดในรายการก็เป็นเรื่องจริงว่าเขาบอกไม่ต้องมาก็คือมาก็ช่วยอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ถูกต้องเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ใช่
อืม
พอจากนั้นเราก็ติดต่ออะไรเขาไม่ได้เลย
อืมก็มีการพูดคุยกับพี่กติกแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ก็คือทางเพื่อนก็ไม่ได้มีการพูดคุยไปมากกว่านี้ว่าแบบ
ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้เลยค่ะ
สวยสวยเย็ดไอเกอร์เย็ด
เราก็เจอกันแค่นั้น
ก่อนหน้านี้เราก่อนหน้านี้เราทราบไหม็ว่าแตงโมจะไปไปเรือไปกินข้าวกับ
เย ด ไอเกอร์เก็บไอเกอร์เก็บห้าว่ะ
ก่อนหน้านี้คือเราไม่ทราบเลยเพราะว่าในในปกติในกลุ่มไลน์ที่เราจะคุยกันนะเราจะลงงานตลอดเราจะ
เย็ดหกตัวว่ะเย็ด
อืม
แบ่งงานกันว่าฝั่งของแอนนาเนี่ยกับฝั่งหนูเนี่ย
เออ อ่ะพี่แอนนามา
ฝั่งแอนนากับฝั่งหนูเนี่ยคือเราจะดูแลเรื่องของงานออนไลน์หรืองานอะไรที่เป็นแบบ
อืม อ่า
เย็ด
พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เฮ้ยเฮีย
แต่ฝั่งของพี่กติกเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขายังไง
อืม อืม
พี่เข้าใจไหม
พอจะทราบถึงปัญหาความตกลงระหว่างคุณแตงโมกับกติกมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะพี่เพราะว่าคุณพี่แตงโมน่ะรักกติกมากพี่หนูต้องใช้คำว่ารักกติกมากแบบคือมี
ไฮไลท์เก็บหกว่ะเกอร์ว่ะเกอร์เก็บหกว่ะ
คือตอนนี้กำลัง
อะไรก็บอกว่าเฮ้ย
ไหนดูดิ
จะแบบ
กติกนะเดี๋ยวดูแลอะไร
สตุมสติ
อ๋อมัน
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่นะคะทุกคน
เรียบร้อยนี่ไงนี่ไง
ว่ามันมีเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุบนเรือหรือว่ามีเหตุจูงใจทะเลาะวิวาทกันบนบนเรือแล้วพลั้งพลาด
กูใส่ก่อให้เกอร์ไงแค่นั้นแหละ support ดีมาก
ถามในส่วนตัวหนูนะมันก็แปลกๆพี่คือแบบเขาก็ไม่ออกมาตอนเนี้ยหนูก็โทรไปหาเขานะ
อืม
คุยไลน์เขาก็ไม่อ่านเขาก็ไม่ตอบหนูก็รู้สึกว่าแบบ
ไอ้เหี้ย กูเล่นกูเล่นซาเลียทำไมกูสามสิบเอ็ด kill วะ
เออทำไมมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบไม่อยากจะเดาหรือไม่อยากจะอะไรพี่เข้าใจป่ะ
คือมีการบอกว่าหลังเกิดเหตุวันสามวันแล้วไม่มีการติดต่อไปทางคุณแม่
นานไหม
แล้วก็ครั้งนี้เป็นการว่าจ้างให้คุณแตงโมขึ้นไปถ่ายแบบบนเรือ
มึงก็ไปรีคอมใช่ใช่
อันนี้เรารู้ข้อมูลบ้างไหมคะ
อันนี้หนูไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เลยเพราะว่า
เพราะเราแยกกันรับงาน
เพราะเราอะแยกกันรับงานแล้วแล้วก็แต่ปกติอะถ้าเรารับงานกันอะในกลุ่มอะจะรู้ว่าอ๋อแตงโมจะไปงานนี้
อืม
ซึ่งเออวันที่เขาไปลงลงเรือหนูก็ไม่รู้เลยเพราะว่าวันวันที่วันต่อไปถัดไปอะเขาจะมีเขาไปถ่ายละครเรื่องคุณชาย
ไอ้กลุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยมึงยังรู้ต่อตอนนั้นนี่แหละมันเพิ่งรับกูวันนี้
ตอนช่องวันซึ่งเขาก็ต้องไปถ่ายละครวันนั้นด้วย
อืม
ของ
แต่
หนูก็หนูก็ไม่รู้ว่าแบบเขารับงานปกติเวลารับงานหนูก็จะพิมพ์เข้าไปในกลุ่มนะวันนี้มีงานนี้นะ
เรื่อง
วันนี้มีงานนี้นะควรจะรับทราบแต่งานเนี้ยเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมาเลยในกลุ่ม
คิดว่าปัญหาเรื่องกรมธรรม์ลูกบุญธรรมนี่จะเป็นชนวนไหม
อันนี้หนูตอบไม่ได้เลยพี่แล้วหนูไม่ทราบเลยจริงๆค่ะ
ก่อนหน้านี้กูเวลสิบเอง
อืมแล้วจริงๆเวลาเรารับงานทั้งฝั่งของหนูเองของพี่แอนนาเองแล้วก็ของพี่ติ๊กเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีบอกกันตลอดใครได้งานมาเราจะบอกกัน
ใช่เราจะมี ใช่เราจะบอกกันเราจะรู้กันว่าเออหนูต้องคือ
ก็เมื่อวานกูก็นั่งเล่นตั้งสามชั่วโมงเลยนะ
พี่แตงโมเนี่ยก็จะมีคนดูแลเราเป็นเพื่อนสนิทกันเราก็อยากช่วยนาง
อืม
อยากดูแลนางกันแล้วก็
พี่ก็รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหมดเลย
ใช่มีพี่ฮิปโปมีพี่อุ้ยมีแอนนามีหนูอย่างเงี้ย เราทีมงานมีงานบอกว่าเออคนนี้ไม่ว่างเราจะไปอันนี้อันนี้ไม่ว่างเราจะไปตรงนี้กันนะ
อืม
อย่างค่ะ
เงียบมากอะ
พอทราบถึงวิธีเอ่อเวลาที่ขึ้นทำพินัยกรรมให้กับลูกบุญธรรมไหมว่าคุณแตงโมทำไปเมื่อไหร่แล้วเขาเคยเล่าสาเหตุของการทำพินัยกรรมตรงนี้บ้างไหมคะ
โหแล้วยินแต่เสียงข่าวฮัลโหล
อันเนี้ยหนูไม่ไม่รู้ลึกแล้วก็ detail เลยเรื่องอันนี้เลยค่ะเรื่องอันเนี้ยหนูไม่แน่ใจไม่ทราบจริงๆด้วยค่ะ
อ่ะหนูตัดอันนี้ให้แม่อย่าทำมันเลอะบ้าง
ใช่ต้องมาถามต้องไปที่ตัวเขาค่ะ
แม่เก็บยากอ่ะตัด
แล้วโทรศัพท์พอจะทราบไหมว่า
โทรศัพท์นะคะ
คุณกติกเขามี password มีรหัส
อ่าหนูต้องเล่าโทรศัพท์ก่อนว่าโทรศัพท์เนี่ยคือเหมือนเขาฝากไว้กับ
เดี๋ยว ซื้อซื้อ skin ได้ก็คือใช้เครดิตเหรอ
คุณกติกไว้แล้วตอนเนี้ยโทรศัพท์ตอนเนี้ยก็ไปอยู่กับคุณแม่เขาแล้ว เพราะว่าคือคือวัน
<laughs> เครดิตเกมคือไป
อุ้ยแม่หนูทำพระจันทร์ไม่สวยแบบนี้เลยนะเนี่ย
ที่หนูโทรไปหาคุณแตงโมเนี่ย ก็โทรเขาก็ไม่ได้รับไม่รับก็คือ
ไม่คิดได้ไง
อ๋อเครดิตที่เรา
คือ
คะ
สัญญาณแบตหมดหรืออะไรสัก
เก็บเก็บอ่ะนะ
ฮัลโหล
อย่างหนึ่งจากวันนั้น
อืม
แล้วพอมันมีเรื่องรูปที่
โอเคกูจะเก็บรอเลย
แม่คิดได้ไงหนูยังคิดไม่ได้เหมือนแม่
บอกว่ามีการลบรูปในอินสตาแกรมใช่หนูก็เลย
อ่ะ
เลย
ลองโทรไปเมื่อเช้า
ตัด ตัดให้แม่
มีติดแต่ยังไม่มีคนรับจนโทรกลับมาจนโทร
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ตัดให้แม่
กลับมาแล้วเป็นเสียงผู้ชายหนูก็เลยถามว่า
ตัด กัน
เอออันนี้เป็นใครคะเขาก็ถามว่าหนูเป็นใครหนูก็บอกหนูเป็นเพื่อนของคุณแตงโมค่ะ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าอ๋อก็ได้ยินเสียงแม่หนูก็เลยว่าอ๋อตอนนี้คือโทรศัพท์อยู่กับคุณแม่ใช่ไหมเขาบอกใช่ค่ะ
อืม
หนูก็เลยก็โอเคก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อเขาแล้วค่ะ
อืมเราก็ยังไม่รู้นะว่ารูปมันหายไปไหน
ใช่หนูก็ยังไม่รู้ว่าหายไปยังไงค่ะ
แปลว่ารูปอะถูกลบไป
ใช่เพราะว่าหนูก็คือเข้าไปดูไปดูในอินสตาแกรมเขาทุกๆชั่วโมง
ลบไปเมื่อไหร่ค่ะ
น่าจะลบไปน่าจะเป็นเมื่อคืนนะคะเพราะว่าตื่นเช้ามาหนูเข้ามาดูรูปมันเริ่มหายไปทีละรูป
ค่ะคราวนี้มันมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นคือคุณแม่บอกว่าในวันที่คุณแม่อยู่ที่ท่าเรือเนี่ยมีคนหนึ่งมารับคุณแม่บอกว่าไปพบกับเพื่อนเพื่อนสนิทของคุณแตงโมแล้วขอให้ไม่เป็นข่าวอันนี้เราได้ยินเคยได้รับรู้ไหม ว่าเป็นกลุ่มไหนแกไหนก็บอกมีทั้งเพื่อนสาวและเพื่อนประเภทสองด้วย
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าในกลุ่มพ่อแม่โนเนี่ยจะมีกันแค่เนี้ยค่ะจะมีคนแค่แบบที่เราจะไปด้วยกันที่ไปนั่งรอเจอเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มนั้นค่ะเป็นแค่กลุ่มที่เราอยู่ด้วยกันก็จะมีที่แบบพี่แอนนาพี่ฮิปโปพี่อุ้ยแล้วก็พี่โมอามีนาเนี่ยค่ะแล้วก็จะมารอกันที่ท่าน้ำวนเวียนกันตลอดค่ะ
คือเราเรารู้ข้อมูลไหมว่ามีบางกลุ่มที่พยายามให้แม่เขาปิดข่าวเราเคยทราบไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้หนูไม่ทราบเลยหนูตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะคุณพี่
มันมันมีปัญหามีปมอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนที่ทำให้คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคุณโมนอกจากถ้ามันออกจากอุบัติเหตุ
เยส เค้กป๊อปคอร์นไว้เฮีย น่ากิน
หนูว่า
ไม่เอาป๊อปคอร์นจริงๆ
ในใจหนูนะหนูก็คิดว่ามันแบบ มันก็แปลกๆอะพี่แต่หนูก็ไม่อยากพูดไม่อยากไปปรักปรำไม่อยากจะไปแบบ
อะไรกับใครใช่ไหม
ใช่หนูอยากให้เขาออกมาพูดความจริงมากกว่าว่าอะไรคือยังไงคือตอนนี้คือต้องรอฟังจากปากทางฝั่งนู้นเขา
เฮีย เล่นซาเลียไปสามชั่วโมงแล้ว กูจะเล่นซาเลียให้ได้สักประมาณหนึ่ง
ให้ใครพูดความจริง
อยากให้พี่กติกค่ะ
ร้อยชั่วโมง
ทำไมต้องเป็นกติกคนเดียวด้วย
เพราะว่าพี่กติกคืออยู่กับพี่แตงโมตลอด
อืม
เป็นเขาจะรู้เรื่องทุกอย่างอะค่ะหนูเชื่อเขานะว่าเขาจะรู้เรื่องทุกอย่าง
กูจะเปิดยังไง
ค่ะ
ถ้าเขาออกมาพูดนะคะ
แล้วตอนนี้คือพี่ติ๊กยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับพี่กติกหรือว่าเพื่อนอีกท่านที่เรือไหม
เออไอ้เฮีย
ไม่เคยค่ะคือเพื่อนห้าคนเนี้ยหนูไม่ไม่ได้รู้จักเลยค่ะเพราะว่า
มันจะไม่โดนอะไรเลยเว้ย
อืม
ฝั่งนั้นเขาเป็นฝั่งของเพื่อนพี่กติก
เมื่อกี้เนี่ยกูเห็นอยู่ก็เกือบไม่เกือบตายไม่เกือบตุยเย่แต่
คือพี่อะถามเพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่างงเหรอ
ใช่ค่ะ
กูให้โลแม่งล้อมเลย
ว่ารู้จักคนที่อยู่บนเรือหรือเปล่าหลายคนบอกว่าไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่รู้จักเลย
กูให้
ใช่หนูก็ไม่เคยรู้จักเลยจริง
ซึ่งก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนหลายๆคนติดใจใช่ไหมคะว่าอันนี้คือกลุ่มไหนยังไง
ๆใช่ใช่ค่ะใช่
ซึ่งมันไม่มี
ไม่ใช่เพื่อนสนิทของโมเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันเนี้ยต้องยืนยันเลยว่าไม่ไม่น่าใช่แน่นอนเพราะว่า คือพี่แตงโมเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทคือแบบที่คุยกันเล่นกันตลอดแบบน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะไปเล่นมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แป้งเสร็จแล้ว
แล้วมองว่าจากพฤติกรรมของพี่โมที่เรารู้จักกันเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาปวดท้องอยากจะถ่ายเบาเขากล้าที่จะหย่อนก้นบนเรือไหม
ไอ้เหี้ย กูเล่นกูเล่นซาเลียกูเล่นซาเลียไป ยี่สิบสามเกมไอ้เหี้ยชนะแปด
จากพฤติกรรมที่เรารู้จักกันนะ
แพ้สิบห้าไอ้เหี้ย
ถามว่าเขาจะกล้าหย่อนไหมหนูถามว่ากล้าไหมเขา
ไอ้ไอ้โอ๊คไอ้โอ๊คไอ้เหี้ยซาเลียกู win rate สามสิบสี่
อันนี้ไม่ใช่ก้อนขี้
กล้านะแต่ว่า ไอตอนที่อยู่บนเรือเนี้ยหนูไม่แน่ใจว่าเขาจะทำ
แม่ทำอะไรอ่ะ
ไหมอะไรเงี้ย
มีฟิน
นะคะใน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 มุมมองหนูนะ
จะมีถึงอีพีที่
หนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าทำไหมหนูก็
ยี่สิบเลยมั้งอีพีที่สิบ
หนูก็ตัดสินใจไม่ถูกอะหนูก็พูดไม่ไม่ไม่ได้อะพี่
สามเลยนะคะ
เพราะว่าเหมือนพี่ชายบอกว่าพี่แตงโมไม่น่าจะกล้าทำแต่ว่า
เออเนี่ย แค่เดียวแค่แค่เดียว
อันนี้อีพีสอง
ในฝั่งของเจ้าของเรือโบ๊ทเลือกเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทเขาบอกว่า
แค่เดียวโปรไฟล์แล้วก็ดูแล้วก็กด
ยืนยันว่าคุณแตงโมนั่งฉี่ท้ายเรือจริง
อันนี้หนูตอบไม่ได้จริงๆค่ะพี่
ไอ้เหี้ย ตัวตัวตัวที่กูเล่นแล้วกูชนะ
อันนี้พระอาทิตย์
สุดท้ายเอ่อเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเพื่อนๆคุยกัน
บ่อยที่สุดคือมีบ้าซิกมา
เนี่ยพระอาทิตย์ตรงนี้
ว่าว่ายังไงบ้าง
เล่นซาเลียบ่อย
เพื่อนๆตอนนี้ก็คือยังคุยไม่ได้เพราะว่าเสียใจพี่ตอนนี้แบบเสียใจมากคือแบบ ไม่อยากแบบแล้วมีคนแบบหนูขอแล้วค่ะว่าอย่าแชร์รูปของ
มาติด
เออเนี่ยทำให้หน่อย
ของเขาแบบคือเขาเป็นคนที่แบบ
ไหนด่ะ
เป็นคนกังวลเรื่องความสวยอะพี่พี่นึกออกไหมเขาจะปรึกษา
ดวงดวงอาทิตย์อยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
ตลอดว่าแบบเฮ้ยเราไม่สวยนะเราโดนบูลลี่มาอะไรเงี้ยแล้ว
มองเป็นอะไรคะ
โอ
เขาแบบเขาจะซีเรียสเขาจะมีเรื่องเนี้ยจะคิดใน
้ย
อะไร
หัวตลอดเลยว่าเขาไม่สวยเขาอย่างเงี้ย
คือผู้ให้เท
ไอ้แรงแรงแรงนี่คือแต้มแรงนี่มันขึ้นอยู่กับ
แบบว่า อย่าแชร์รูปเขาที่ตอนที่เขาไม่สวยอะนะคะ
ซาเลีย
ก็หนูแบบ
หนูขออย่างเงี้ย
ตัดทำความสามารถที่ทำได้
มีเบี้ยวลูก
บอกพี่แตงโมไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลนะเพื่อนๆทุกคนรักพี่มากแล้วก็แฟนคลับพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็แบบรักพี่
ลองดู ไม่หาหู แรงไป
ไม่ไม่ทิ้งพี่ไปไหนแน่นอนค่ะพี่พี่จะอยู่ในใจทุกคนตลอดไปค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่างแม่งเลย
และนั่นก็เป็นในเสียงของบทสัมภาษณ์ของกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมนะคะที่ได้ออกมาสิ่งหนึ่งที่เจี๊ยบสัมผัสได้
นี่ อุ้ยแม่กระดาษมันสวย
จากการสัมภาษณ์ตั้งแต่คุณแม่
คอมกูร้อน
สวย
ของคุณแตงโมแล้วนะคะแล้วก็มายังเป็นเพื่อน
เหี้ย
โอ้ย
สนิทในกลุ่มของคุณแตงโม
แม่นี้พระอาทิตย์เหรอ
เสียงเดียวที่บอกเหมือนกันกันเลยนะคะพี่จงคะก็คือว่า
เหี้ยแม่งคอมกูร้อนเป่งเลย
แต่มันสวยจริงๆนะคนไม่เชื่อดู
อยากให้คุณกติกออกมา
เออ
กระดาษดิ
พูดความจริงว่าจริงๆแล้วในวันนั้นเป็นวันที่ไปทานข้าวแบบสังสรรค์กันหรือว่าเป็นลักษณะของการว่าจ้างให้คุณแตงโมไปถ่ายแบบบนเรือสปีดโบ๊ทกันแน่
แล้วหนึ่ง อ่ะ ดูไงวะ
แล้วอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สามวันที่ผ่านมาคุณกระติกนั้น
แคลโปรไฟล์ มันเขียนตรงไหนอะ
ไม่โทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณแม่หรือหลังเหตุการณ์เนี่ยควรจะต้องโทรแจ้งกับครอบครัวโดย ทันทีซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะคะ
U P A ยี่สิบสอง
ซึ่งในเรื่องนี้ก็ยังคงมีข้อเรื่องผิดปกติวิสัย
กูเล่นซิกมายี่สิบสอง
ทำจะ
อีกหลายเรื่อง
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ฝัน
ให้การ
ว่า
ไอ้เหี้ยตอนนั้น
ค่ะพี่จงค่ะ
เป็นหยัง
ตอนนั้นกูเล่นตอนนั้นกูเล่นซา
คือหาก
คุณ
เลีย
ตัว
เจี๊ยบครับตอน
กูจำได้นะตอน
กัน
นี้
นั้นกูเล่นซาเลีย
ว่าเป็นหยัง
รถที่นำร่างคุณ
แล้วกูคิวกูคิว
คือ
แตงโมมา
สปีดมา
หาก
ที่หน้าโรงพักเนี่ย
ยี่สิบห้าตัว
ตัวให
ออกไปหรือยังครับคุณเจี๊ยบฮะ
้
เอ้ากูกดผิดชิบหายแล้ว อ่าร้อย
ตอน นี้รถที่นำร่างคุณแตงโมตอนนี้ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วค่ะ ออกไปได้เมื่อประมาณห้า
ครับ
ห้านาทีที่ผ่านมาค่ะพี่บรรจง
อืม
ครับ
คะซึ่งเจ้าที่จะไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการชันสูตรพลิกศพค่ะ ถึงสาเหตุของการเสียชีวิต แล้วก็จะดูว่ามีร่องรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตหรือหลังเสียชีวิตด้วยค่ะ
ครับ อ่ะแล้วคุณแม่ที่ทีแรกเหมือนเป็นลมแล้วก็ตำรวจ
เขาตายเหรอสรุป
อืม
อุ้มไปในโรงพักนี่ตอนนี้อยู่ไหนฮะ
สงสารเนาะ
ตอนนี้คุณแม่น่าจะพักอยู่บริเวณชั้นสองค่ะ เดิมทีคุณแม่มีกำหนดให้ปากคำในวันนี้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็จะให้ถึงข้อสงสัยหรือว่าข้อสังเกตต่างๆที่ตำรวจอาจจะยังไม่ได้ลงในการสอบสวนค่ะแต่ว่าน่าจะต้องขึ้นไปพัก
แม่ตอนนี้ข่าวแตงโมกำลังมาแรงเลยอะ
สงสารเขาลูก
อยู่บริเวณชั้นสองของสภ.นะคะ
เขาเสียชีวิตตกน้ำเนี่ย
คาดว่าน่าจะใช้เวลา
แล้วก็เขาเป็นดาราด้วยนะ
ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ หรือประมาณสองชั่วโมงขึ้นไป ถึงจะสามารถให้ปากคำได้ค่ะ เพราะว่าตอน
ครับ
ดาราแบบดาราคนไทยที่ต้องจากเราไปโคตรเสียใจอ่ะ
ที่ ทางเจ้าหน้าที่ขึ้นไปคือคุณแม่หมดสติแล้วค่ะ
เอาละครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เจี๊ยบนะคะ
แล้วแม่ไปยืนนิ่งอยู่ก็เป็นสิบเจ็ดชั่วโมง
เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเคลื่อนไหวสำคัญเดี๋ยวกลับไปที่คุณเจี๊ยบอีกรอบนะ ขอบคุณครับ นี่คือสดเลยนะ
อ๋อนี่สีส้มเหรอ
ค่ะ
จากที่หน้าสภ.เมืองนนทบุรี
ใช่
นับตั้งแต่
แม่นี้สี
บ่ายโมงสิบนาที
รออเมริกันอยู่
เหลือง
นะคะที่พบร่างของคุณแตงโมในแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นำขึ้นฝั่งมานะคะขึ้นรถทะเบียนหนึ่งกไก่สศห้าหกหนึ่งสี่นะคะมากับคุณแม่ด้วย
ครับ
ก็มาส่งคุณแม่ที่สภ.เมืองนนทบุรีก่อนคุณแม่ให้ปากคำที่นี่จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างคุณแตงโมไปที่
ครับ
เหี้ยไอ้สัตว์
โรงพยาบาล ทีนี้คุณแม่เนี่ยไปคุยกับตำรวจอยู่ตามที่เราได้ให้คุณผู้ชมได้
เฮ้ยเยลู
ก็ประมาณนี้
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณ
เหี้ย
นะคะ
แม่ก่อน
กูไม่
ก็
หน้านี้คุณแม่เนี่ย
เข้าคิวหรอกครับกู
ครับ
ติดใจ
เดี๋ยว
กูจะ
ประเด็น
เรานะคะไว้ต่อ
ดูเซเซีย
การเสียชีวิตของคุณแตงโม
นะคะอีพีสามนะคะไป
ทุกประเด็นเลยแม่บอก
ครับ
คือ